Let's go to the party แล้ววันนี้เราจะไปทะเล หน้าสดวันนี้ไม่ได้แต่ง งานเช้าก็อย่างนี้นะคะ คุณผู้ชมนะคะ วันนี้ Apple Show นะคะ ออกเดินทางจากกรุงเทพนะคะ ไปพร้อมกับตาดา พี่น็อตนะคะ แล้วก็น้องไม้เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่สัตหีบนะคะ ที่โรงแรมซีแซนซันรีสอร์ทว่าแต่งหน้าก่อนไหมล่ะ ต้องแต่งหน้า แต่งหน้าตั้งแต่กี่โมงคะคุณน็อต
ตอนนี้8:30
งานกี่โมงคะ
5:30
5:30ตอนเย็น ไม่ได้เราสวยแต่เช้า และขณะนี้เราก็ถึงหนองมนเรียบร้อยแล้วนะคะ หาอะไรกินกันดีกว่า เติมพลังก่อนที่เราจะไปเที่ยวกันต่อ <laughs> ยังไม่ทำงานนะ มีคนหลับครับ มีคนหลับครับ หลับได้ไงครับเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวดูดี ร้านแรกนะจ๊ะ ร้านแรก จานไม้ โอ้โห พวงใหญ่มาก มาถึงร้านถัดไป ยังไปไม่ถึงที่เล่น แต่ตอนนี้ขี้จะแตกแล้ว พูดแบบในห้อยวงใน ร้านที่สอง 26 Coffee and Bake
Very good.
เราไม่ได้อยู่กันเพียงแค่นี้ แต่วันนี้เลิฟเลิฟได้เดินทางมากับเราด้วย
ตื่นมาดี
เลิฟเลิฟ เลิฟ เขามาเที่ยวกัน ทักทายคุณผู้ชมหน่อย
ออกมาหามามีเร็ว
ออกมาหามามี เลิฟเลิฟ
ดูหน้า
เลิฟเลิฟ
ทำหน้าอะไรเนี่ย
ได้แล้วล่ะค่ะ เอขอบคุณค่ะ และโคโค่ อร่อยไหมคะเชฟไมค์ ครับ <laughs> เลิฟเลิฟชอบอ่ะ
ฮัลโหล อ้าว
Oh, I know that you don't know, but you find so fine.
เท่าไหร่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 
Oh,
เท่าไหร่นะครับ
มาถึงที่ซีแซนซันรีสอร์ทเรียบร้อยแล้ว แล้วตอนนี้ก็อยู่ตรงเวทีแล้ว วันนี้เรามางานแต่งงานของน้องน้ำแล้วก็คุณลีโอนะคะ เป็นนักเรียนของ Apple Show เอง วงของเรานะคะกำลัง sound check แต่ไม่ peak เท่าเราเล่นริมทะเลค่ะ ชีวิตมันจะดีอะไรขนาดนั้นหรอ baby งานละเอียดนี่งานเราใช่ไหมคะ ไอ้ยะไอ้ยะงดงาม กิจกรรมยามว่างของวงเราก็คือการถ่ายแบบนั่นเอง ตากล้องโดยพี่น็อตมือกีตาร์และนายแบบโดย อาจารย์ออฟมือ percussion ที่พร้อมถ่ายแบบตลอดเวลาน็อปคะ เก็บเป้านิดนึงค่ะ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ
ในขณะที่บ่าวสาวเขาแลกแหวนกันไปอะไรกันไป วงเราก็ร่าเริงมาก
ชอบไม่ต้องกดปิดนะ อันนี้คือเบื้องหลัง
อันเนี้ยเรามันเล่นกี่ทีคะ
คุณค่ะมันยากจริงๆเลยค่ะ ภาษาไม่ใช่ภาษาบ้าน โอเคค่ะภาษามันมีเยอะจริงๆเลยค่ะ กว่าเราจะเล่นได้แต่ละเพลงนะคะ แต่ตอนนี้เราจะร้องให้กับผู้ชายของเรา เพราะฉะนั้นเราร้องเหมือนเราคุยกับเขา มันจะออกมาน่ารัก โอเค ตามนั้น เดี๋ยวเราต้องลองทำดู นอกจากเราจะร้องคำชัดแล้ว ขยายรูปปาก โอเคอ่ะลอง warm สิคะแงบแงบ จะบอกว่าตอนนี้น้ำรู้สึกเป็นธรรมชาติ พอเป็นธรรมชาติมันก็เลยรู้สึกว่าเหมือนเรา
ลืมดึงวะ
หลุดออกไปเว้ย เราคิดถึงเรื่องที่มันสนุกหรือ happy แล้วเราก็หลุดออกไป ให้เอาความรู้สึกเนี้ยมาตอนร้องเพลงเนี้ย พี่ชอบความรู้สึกนี้มากเลย
Baby, je danse dans le noir, dans le cœur de tes bras, le cœur rempli d'espoir, tout en écoutant notre chanson, je dis pas la vérité, soudain j'ai le souffle coupé, oui, crois-moi, chérie, tout est parfait ce soir.
และนี่นะคะก็เป็นบทเพลงที่เธอตั้งใจนะคะก็จะปรบมือดังๆเกรียงไกรสักครั้ง Clap your hands for perfect version ฝรั่งเศสนั่นเองนะคะ และตอนนี้ฝนมันก็ตก แล้วพวกเราก็หนีตายกันเข้ามาหัวเหือเปียกหมดเลย ซึ่งเรากำลังจะไปทำเซอร์ไพรส์ด้วยการไปยืนเล่นเพลงให้พวกเขากันนะคะ เอ็นดูเจ้าบ่าวเจ้าสาวมากๆเลยฝนตกเล่นตรงนี้ก็ได้
ก็ฉันมันดีใจที่เธอมาบอกกันอยากจะต้องการมันออกไป จะขอแค่เพียงสักวันให้ฉันได้ทำอย่างใจให้ฉันได้ร้องข้ามไปให้มันเจอฟ้าก็เพราะว่ามันสุดใจฉันขอร้องมันออกมาฉันสบายใจ โอ้ จะดาดาดาจะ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 ดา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  นี่คืออาการของคนเมายาหม่อง ดาดาดา กับเมาน้ำเก๊กฮวย ท่านกำลังเข้าสู่บริการรักษา หัวใจ ลงทะเบียนเพื่อไว้เพื่อเอา ใจเก็บรักษา จะมาแล้ววันนี้แน่ๆ เองนะ ฝากไปกับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร
ยินดีด้วยกับน้ำแล้วก็ลีโอเนลนะ เป็นผู้หญิงเล่นดนตรีมันก็ดีแบบนี้แหละ ทุกสิ่งเป็นไปได้เสมอเพียงแค่เธอตั้งใจ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ Thank you for watching.